สวัสดีครับผม มาครับเหมือนเขามีแบบ เป็นทั้งขนมเป็นทั้ง อาหารเลยครับผมกินและอิ่มนะครับหรือเป็นของหวานได้ด้วยนี่นะครับผม บะจ่างมินิฮองเฮาครับผมมีสามสูตรครับอยู่นี่มีสูตรใดในเฮามาชิมกันไปเลยครับผมมันจะมี สีเขียวครับผม แล้วเป็นฟางสีแบบขาวๆครับวันนี้ แล้วก็มีฟางสีเหลือง ลองอันอยู่กลางก่อนเลย อืม เดี๋ยวแกะจังไดล่ะครับ แบบพอดีคำนะครับ แบบมินิ น่าจะเป็นใส่แบบนี่ครบทุกอย่างครับอยู่นี่ นี่ครับ แบบพอดีคำมันใหญ่เหมือนเดิมครับผม หอนๆเลย แซ่บมาก แต่ก่อนก็บ่ค่อยชอบนะครับผมเพื่อจะชิมบ่อยครับ เป็นเมนูที่ผมบอกเลยว่าครบเครื่องเลยครับผม ถ้ามักเผ็ดก็ มันมีพริกไทยในนี้แล้วพอดีแล้วผมว่า อืม ความ อืม แซ่บมากเลย แล้วเบิ่งขนาดแพ็คมากครับผม ถุงละหาลูก ผมกินเมื่อกี้เนี่ยเป็น มินิทรงเครื่อง หาลูกละยี่สิบบาท ก็กินอันนี้เข้าไปแบบ จับมากเลยครับผมครบรส แล้วก็นี่ครับเป็นเผือกครับนี่ แกะง่ายครับ จานบ่ายที่กันนี่แบบ เป็นนักขี้กระเดียมนิดหน่อยใช่ไหมครับเขาเอิญ อืม ใส่เต็มๆเลยเนี่ย อืม มีทั้งหมูไปเปื่อยกุ้ง เป็นไข่เค็มด้วยครับ อันนี้หนาจะเป็นเผ็ดเผือกแล้ว เขียวๆนี่ ผมว่าทรงเครื่องชัดๆเลยครับมีหมูมีไข่เค็มมีหู เจอเผือกแล้ว ครับเผือกอยู่ครับผมแล้วสุดยอดจริงครับ ข้างนอกมันแบบว้าวเลย แซ่บมาก เผือกเต็มเต็ม อ่ะเป็นรูปก็เป็นทั่วดินอาจจะเป็น เป็นแปะกล้วยป่ะครับ ดาวดาว นี่ครับผมแนะนำเลย มีเผือก ร้อยสี่สิบบาทแพงกว่าปกติเก้าบาท แพงกว่าทรงเครื่องครับ มาลองสีเหลือง ตามด้วยของหวานครับผม จุก แล้วจับมาก ก่อนที่ลองแบบสีเหลือง แนะนำวิธีการอุ่นอันนี้ผมหนึ่งเขานะครับผม ผมหนึ่งใส่ซึ่งใส่กระทะไฟฟ้า อุ่นยี่สิบนาที มาลองสด เก๋ครับผมมังสวิรัติ แคลอรี่ต่ำครับผม จะวัดขนาดแบบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับ การอยู่นี่ ใส่ก็มี ถั่วเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับโอ้โห ผักเยอะเลยจังสิเดี๋ยวแกะให้เบิ่งนะครับผม ครับ <laughs> ลืมอ่านว่ามีหยังให้ ชมด้วย นี่ครับหน้าตา ใส่ก็จะมีถั่วแปะกล้วยเห็ดหอมโปรตีนเกษตรแครอทแล้วก็เผือกกวนครับผม นี่ อืม แซ่บเพื่อนของผม แต่คือเนื้อเนี่ยจะเป็นยัง โปรตีนเกษตรอันน้ำดำนี่ครับ กินเข้าไปคือกินเนื้อเลย ขนาดมินิเองครับผม ยังจุกยังแน่นขนาดนี้แล้วผมบอกเลย รสชาตินี่ <coughs> การเคยกินมาก็แพ้เจ้าใดเลย เด็ด จุก ข้าวเหนียวนี่ผสมครับ พริกไทยพวก เครื่องปรุงรสพอดีมากเลยครับ เป็นของหวานใส่ของข้าวพอดี ใส่น้ำใส่เลยครับ สุก ใส่แรกครับผมเดี๋ยวผมจิ้มเป็นช่วงเครื่องนะครับผม มีเป็นหมูกุ้ง ถั่ว เห็ดหอมและไข่เค็ม เนี่ยใส่เผือกกวนนี่ครับสีเขียว ที่ผมชอบพิเศษเลยนี่ ใส่มี หมูถั่วกุ้งเห็ดหอมไข่เค็มแล้วก็เผือกกวน แต่จะสอบผมบอกเลยว่า แซ่บทุกใส่เขารสชาติเดียวกันหมดเลย แซ่บมากครับ เดี๋ยวถึงท้ายที่แบบ ใส่นี่ก็เลยครับผม เอาใส่ซอสดีกว่าครับนี่ สองอันเท่านั้นอิ่มครับผมสมอเขาเลย ห่อเขาแบบจีนครับนี่ ห่อใส่ใบไม้ ใบไผ่ใหญ่ประเทศจีน แต่มีเผือกกวนทุกอันครับแซ่บพออีหลี แต่ผมว่าอันนี้นี่ ได้สีเขียว อืม มันถือหมูตุ๋นแบบ แซ่บมากเลย กำลังดีเลยครับผม สุดยอด มีหมูมีถั่วมีกุ้งเห็ดหอมไข่เค็ม แล้วก็เผือกกวน ถือไข่เค็มถือหมูอยู่ อืม สุก เผือกกวนอยู่ข้างในครับ สุดยอดเลย เสือถั่วเข้าไปจุก อืม เบิ่งใบไผ่ เอาสองข้างก่อนทั้งคือครับ เดี๋ยวเคี่ยวแป๊บนึงนี่ครับ ถุงที่แพ็คมาอย่างดีเลย หาชิ้นครับผม ใส่แพงกว่าหมู ร้อยสี่สิบบาท เฉพาะผมมาครับแซ่บแพงกว่าหมูแต่มันแซ่บลงรสดีมาก มีหอยบ้างที่ด้วย เฟซบุ๊ก นะผม บะจ่างมินิฮองเฮานะครับผมเป็นภาษาไทย ไลน์กับ แอดบะจ่างมินิ ภาษาอังกฤษนะครับผม โทรกับ คุณชัง ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สาม สาม แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม บะจ่าง อุ่นกินได้เรื่อยๆเก็บไว้ได้นานด้วยไปนะครับผมสวัสดีครับ